ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดือด สร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก ป้อนข้อมูลเฟคนิว ตั๋วคนให้ไปกดไลค์ 300,000 กดรายงานแหน่เด้อพี่น้อง ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ล่าสุดค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัว ฐิติวุฒิ วารุณค่ะพี่น้อง แล้วสูนคักสูนแน่ สูนเรื่องหยังวะติ มาฟังกันค่ะพี่น้อง ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวโพสต์ว่านะคะเนาะ เพจนี้ไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูก คือแปลว่าเพจปลอม มึงเป็นหยังตั๋วคนให้ไปกดไลค์ 300,000 เลย ผมขอร้อง FC เราไปคอมเมนต์ ปล่อยมันแน่สู ปล่อยมันแน่พี่น้อง เพิ่นว่า กดรายงานมันแน่พี่น้อง เสียชื่อเสียงจุดๆๆ คัก จุดๆๆ อยากเห็นหน้า จุดๆๆ เด้ ไผว่า 00 เพิ่นว่า คนก็เลยเข้าใจผิดคักละ ว่าซั่นพี่น้อง พร้อมนะคะ พร้อมแนบนะคะ เพจปลอมล่ะค่ะพี่น้อง นั่นแหละเนาะ นี่เพจปลอมบ่มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ ก็แสดงว่าเพจปลอมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นค่ะ ทางผู้ใหญ่บ้านลงได้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะเนาะ ทางแม่คิงค่ะ โตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้อง ลาวก็ซอยแชร์นะคะเนาะ ซอยแชร์เพจปลอมนะคะ พร้อมคอมเมนต์ว่า ใครที่สามารถตามล่าหาต้นตอเจ้าของเพจนี้ได้ ทักอินบ็อกซ์มานะคะ สร้างความเสียหายให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นอย่างมาก การป้อนข้อมูลเฟคนิวทำให้ FC เกิดความเข้าใจผิดต่างๆ นานา แอบอ้างใส่รูปโปรไฟล์ผู้อื่นโดยไม่รับอนุญาต สแลช ตั้งชื่อเพจเพื่อแอบอ้าง ฉะนั้นวอนทุกคนใช้วิจารณญาณในการเสพสื่อด้วยนะคะ แฮชแท็กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็แฮชแท็กโตเกียวมิวสิค เอาล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย เกิดประเด็นร้อนแรงเดือด ผู้ใหญ่บ้านเดือดมากๆ ค่ะพี่น้อง บ่เคยเห็นลาวโพสต์เดือดปานนี้จักเทื่อ บ่เคยเห็นลาวโพสต์แบบสูนคักสูนแน่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ แม่นผู้ใดล่ะพี่น้องไปปลอมเพจเพิ่นนะคะเนาะ ปลอมแล้วก็ยังบ่พอ ไปแอบอ้างนู่นนี่นั่น ให้ทาง FC เข้าใจผิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แม่คิงเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้แล้วนะคะ FC ก็อย่าลืมเด้อนะคะเนาะ กดรายงานให้เพิ่นแหน่เด้อค่ะเด้อ อย่าไปกดติดตามนะคะ หรือเชื่อข้อมูลนะ ที่ลงไปเพิ่นว่านะคะเนาะ เพราะว่าบ่มีเครื่องหมายติ๊กถูกก็คือบ่แม่นเพจนะคะ บ่แม่นเพจจริง ก็คือเพจปลอมนะคะเนาะ หลังจากที่ลงนะคะเฟซบุ๊กไปโพสต์ไปแล้วค่ะ FC ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ ค่ะพี่น้อง ต่างคนต่างเข้ามากดแชร์ กดไลค์ กดอันด่าเพิ่นแน่นะพี่น้อง ต่างคนก็อยากเข้าไปป้อยล่ะค่ะพี่น้อง มาฟัง มาฟังว่าเพิ่นคอมเมนต์กันว่าจั่งใดแหน่ค่ะ คอมเมนต์แรกเพิ่นบอกว่า เพจนี้ข้อยก็แจ้ง FC หลายรอบแล้วว่าปลอมๆ ข้อยก็บ่เข้าใจอยู่ว่า FC บางคนคือยังเชื่อว่าเป็นเพจจริงว่าซั่นค่ะพี่น้อง ตามหลายกว่าเพจหลักฉันอีกว่าซั่นค่ะพี่น้อง เห็นบ่อยมากว่าซั่น อันนี้มีผู้ติดตาม 200,000 กว่า ก็แสดงว่าปลอม เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเพจจริงผู้ใหญ่บ้านนะคะเนาะ มีคนติดตามเป็นล้านพุ้นค่ะพี่น้อง ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า บล็อกไปตั้งแต่โดนแล้วเพจนี้เพิ่นว่า แล้วก็เข้ามาบอกว่ากดบล็อกไปแล้วจ้า ในเพจเด้งมาตลอดค่ะ เคยเข้าไปดูไม่ใช่ละ ตอนนั้นแสนกว่า บอสเคยบอกไว้ ผู้ติดตามล้านกว่าคือเพจจริงเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแต่ไปเม้นจ้า เบิ่งผู้ติดตามแล้วบ่แม่น เพิ่นว่านะคะเนาะ เห็นประจำ เฟซนี้คือบ่จัดการมันแหน่ เห็นลงแต่ความรักเก่าๆ อยู่ตลอดว่าซั่น แล้วก็หลายคนนะคะ FC หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์คือกันค่ะ เพิ่นบอกว่า กดรายงานเรียบร้อยแล้วจ้า ว่าซั่น คนติดตามไม่ใช่น้อยเลยจ้า ใจทำด้วยอะไรเนาะ ทำไมเอารูปคนอื่นไปสร้างโปรไฟล์ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC เข้ามาคอมเมนต์ต่อค่ะ เพิ่นบอกว่า อันนี้รู้เลยค่ะ เห็นบ่อยมากแต่ไม่เคยกดให้ ว่าซั่นค่ะ ตามไปเม้นบอกตลอด คนเม้นผิดๆ ก็ไม่ลืมหูลืมตา บอกจนปากฉีกฮอดหู ว่าซั่นเพิ่นว่า ทำให้คนสับสน แต่ใดๆ แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพจนี้คือเพจปลอม เพราะเพจจริงของผู้ใหญ่บ้านนะคะ คนติดตาม 1.9 ล้านแม่นบ่จ้า ว่าซั่นค่ะ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ ข้อยก็นึกว่าเจ้าฮู้โตโดนแล้ว มีแต่โดนแล้วเด้เพจนี้ ว่าซั่น มีตั้งแต่โดนแล้วเพิ่นว่า ก็ยังงงกับผู้ใหญ่บ้านอยู่ว่าปล่อยเพจนี้ออกมาโดนแท้ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ หลายคนเพิ่นก็บอกว่าเห็นโดนแล้วเด้อผู้ใหญ่บ้าน ว่าซั่น ข้อยนึกว่าหมู่เจ้าฮู้แล้ว เพิ่นว่านะคะเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดมาโดน ว่าซั่น เจ้าก็เสยนี่แหล้ว ปล่อยมันคัก เพิ่นว่า พอไปเม้นทางลบมันก็บล็อกเราเลยค่ะ FC ว่าเนาะค่ะเนาะ กดรายงานหลายครั้งก็ยังเห็นอยู่ ทำหนังสือแจ้งไปทางเฟซบุ๊กประเทศไทยเลยจ้า เพิ่นว่า สมควรฟ้องได้แล้ว เพิ่นว่า ฟ้องเลยจ้า เห็นนานแล้ว อยากเห็นหน้าคือกันจ้า เนาะค่ะเนาะ กดจั่งใดมันก็บ่ถูกปิดจักเทื่อ แข็งคักเพจนี้ ว่าซั่น FC เพิ่นว่า รำคาญจริงค่ะ ลงแต่เรื่องราวเดิมๆ มันทำเพื่ออะไร ยังงง และยิ่งงงหนักเมื่อมีคนกดไลค์และคอมเมนต์ เพ้อรำพันตามต่างๆ นานาซะงั้น เพิ่นว่า ซึ่งเพจนี้นะคะ ลงแต่ข้อมูลเก่าๆ คลิปเก่าๆ นะคะ ของผู้ใหญ่บ้านเนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่าเอามาลงได้จั่งใดนะคะเนาะ FC หลายคนค่ะ เพิ่นก็บอกว่าไปกดรายงานแล้วเด้อ ในเพจแล้วเด้อ น้องบิ๊กว่าซั่น เยอะเหลือเกินเพจปลอม เพิ่นว่า กดรายงานไปแล้วจ้า โพสต์บ่อยมากๆ ว่าแล้วเวลาลงคลิปมันไม่ชัด เพิ่นว่า ตาซังเนาะ เห็นโดนแล้ว เสียหายหลายแสน บ่กดไลค์มันจักเทื่อ เพิ่นว่า เพราะฮู้ว่าบ่แม่นสไตล์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คำเว้าคำจามันไม่ใช่ที่โพสต์ลง ว่าซั่นค่ะ FC ว่า ตอนแรกก็เข้าใจว่าเพจจริงค่ะ พอเจ้าไปกดดูผู้ติดตาม ก็ถึงบางอ้อ ปลอม ว่าซั่น การพิมพ์ก็ปลอมมากด้วย เพิ่นว่า บางคนก็บอกว่า โอ้ย เพจนี่เป็นเพจปลอมนั่นล่ะ แม่น ข้อยเห็นลงทุกมื้อแต่บ่กดไลค์ให้รู้ว่าเป็นเพจปลอม เพิ่นว่า เพจนี้พี่กดรายงานไปแต่โดนแล้ว แต่มันก็ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ มันคือเพจมีตัวตน เพราะเปิดสร้างรายได้ มีคนรับเงิน ตรวจสอบได้อยู่แล้ว น้องบิ๊กต้องขอความช่วยเหลือจากเมตาซัพพอร์ตค่ะ เพิ่นว่า จัดการสักที เพจนี้นานมากแล้ว เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ FC ก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อ เพิ่นว่า กะเพจที่ใช้เบอร์โทรรับงานของอดีตเจ้าเด้บอส จะมีใครอีก กดรายงานไปหลายรอบแล้วเด้ ยังบ่ปลิวอยู่ เพิ่นว่า ของแท้จะมีเครื่องหมายถูกอันนี้เด้อพี่น้อง เพิ่นก็เข้ามาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะเนาะ เพจปลอมไปกดรายงานมันเลยทุกคน เพิ่นว่า บางคนก็โทรนะคะ อินบ็อกซ์ออกไปก็บ่รับว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะค่ะ บางคนก็บอกว่าข้อยไปคอมเมนต์แล้ว ข้อยไปรายงานแล้วก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่ล่ะก็เลยเฮ็ดให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวเดือดแฮงค่ะพี่น้อง สูนคักสูนแน่ จนต้องออกมาโพสต์สูนแฮง ก็ต้องขอกำลังใจนะคะ แล้วก็ความร่วมมือของ FC เข้าไปกดนะคะ กดรายงานให้แหน่ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ได้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ อย่าหาเฮ็ดเด้อเนาะค่ะเนาะ อันเข้าไปปลอมเพจปลอมหยังเพิ่น แล้วก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง อุ้มก็เอาข่าวสารของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ลาวเดือดมาเว้าสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปมาจนจบนำกัน ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้อุ้มต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ